กุญแจในมิติที่5 คนสามคนในร่างเดียวกัน คนในโลกนี้ คนในโลกหน้า คนในโลกระหว่างกลางที่เก็บซ่อนกุญแจเอาไว้ในความสงบ ความว่างในความว่าง จิตไร้มิติ ไร้วิญญาณ ไร้จิต เอกจิต จิตหนึ่งคือ สัจธรรมความจริง ที่เหลือพบเห็นถูกรู้ทั้งหมด เป็นผลผลิตของจิตทั้งนั้น จิตนั้นสร้างมิติของเขาโดยการเคลื่อนไหว จิตสังขาร ด้วยคลื่นความถี่ที่หยาบกระด้าง สมมุติเป็นบาปอกุศล ด้วยคลื่นความถี่ที่ละเอียดประณีต สมมุติเป็นบุญ ฌานชั้นสูง ที่ว่ามิติที่ห้านั้นคือ ความละเอียดประณีตในระดับอนุภาคควอนตัม สติที่ติดตามดูอยู่ในศีล ในสมาธิ ในปัญญา จะพบเห็นโลกที่เปลี่ยนแปลงไปตามความหลงเชื่อปัจจัยเดิมอันเคยชิน โลกที่พบเห็นคนสองคนอย่างเด่นชัด โลกที่รู้พบคนที่เห็นสิ่งที่ใช่ไม่ใช่ตน ไม่ใช่ของของตน โลกที่เห็นสิ่งที่กำลังคิดนึก ไม่ใช่เราคิด โลกที่หลุดออกจากความหลง ความเพ้อฝัน โลกที่เห็นขันธ์ห้าเป็นเงาของจิต โลกที่ถูกสติปัญญาแยกแยะ รูปนามขันธ์ห้าเกิดดับตลอดเวลา โลกที่เห็นสิ่งหนึ่งที่ถูกรู้เกิดดับตลอดเวลา โลกที่รู้พบเห็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งรู้เท่านั้น ไม่เกิดดับไปด้วย โลกที่มีเอโกทิภาวะ เส้นทางของจิตเด่นดวงตั้งมั่นที่ตื่นขึ้นมา โลกที่เห็นแต่ความสงบ ความว่างจากกาลเวลา โลกที่ไม่เคลื่อนไหว ไม่เป็นสิ่งมีชีวิต ไม่มีสุขทุกข์ไหวตัว โลกที่เปิดตัวเอก ตัวเจ้าของที่แท้จริง คนที่สามตัวเชื่อมประสานสามโลก โลกที่เป็นแกนกลางอย่างสมบูรณ์ลงตัวทั้งภายนอกภายในระหว่างกลาง โลกที่เปิดด้วยโลกใหม่ระดับควอนตัมมิติที่ห้า โลกที่ไขความลับจิตควอนตัมจักรวาล โลกระหว่างกลางที่มีสติและใจเป็นหนึ่งเดียวกัน โลกที่เปิดตัวเอกขึ้นมา ตัวรู้ ตัวจริง ที่พร้อมจะไขความลับจิตเดิมแท้ จักรวาลเดิม บ้านเดิม โดย อาจารย์ชัชวาล เพ่งวัฒนะ